สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ มื้อนี้หมอรวยมาพบพ้อพี่น้องคือเก่านะครับ หลังสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ออกนะครับ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับ เลขที่ออกนะครับ รางวัลที่ 1 คือ 434503 นะครับ แล้วก็เลขล่าง 89 นะครับ ก็มี 3 ตัวหน้านะครับ คือ 839 975 นะครับ แล้วก็ 3 ตัวท้ายนะครับ 647 778 นะครับ วันนี้นะครับก็มีหลายอาจารย์หลายท่านนะครับ ที่เข้าอยู่นะครับ สำหรับช่องหมอรวยในงวดนี้นะครับ ซึ่งก็จะเข้าหลายอยู่นะครับเนาะ ก็มีเด่นมากคักๆนะครับ ก็คือแม่กองนะครับ แม่กองเพิ่นฝันเห็นตะขาบนะครับ ไต่แขนเพิ่นนะครับ อยู่บ้านนะครับ ก็เลยบอกกันนะครับ ว่าน่าจะเป็นอายุคุณยายนะครับ คุณยายละมัก 120 นะครับ แต่ว่าหมอรวยว่าน่าจะเป็นเลขบ้านนะครับ ของคุณยายก็เลยลงเลขบ้านให้โตบักใหญ่นะครับ ก็คือ 98 นะครับ บ้านเลขที่คุณยายคือ 98 หมู่ 3 นะครับ นะครับ 98 หมู่ 3 ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ของแม่กองนะครับ ก็มาเต็มๆนะครับ สำหรับ 98 ของแม่กองครับ แล้วก็มีคลิป 2 อีกนะครับ แม่กองแล้วก็ฝันคล้ายๆเก่านะครับ เน้นย้ำคือเก่านะครับ ยังเป็น 98 คือเก่านะครับ แล้วก็เน้นบ้านเลขที่ให้อีกนะครับ คือ 89 นะครับ 98 นะพี่น้องเอ้ยนะครับ สำหรับมีคลิปแม่กองนะครับ แล้วก็มีคลิปสุดท้ายของสุดท้ายเพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยสองคนนะครับ ก็ได้เว้ากันอยู่นะครับ ว่าฝันเห็นเด็กน้อย บ่แม่นเลขเฮาที่ลงไปแล้วเข้าแล้วบ่นะครับ ก็เว้ากันอยู่นะครับ ก็ตีให้นำนะครับ ก็เข้าจริงๆนะครับ สำหรับเลขแม่กองที่ฝันแต่ต่องวดนะครับ ฝันขี้เข็บตะขาบนะครับ ไต่มือนะครับ แล้วก็มีน้าจอยนะครับ จับน้าจอยนี่เลข เคยถูกมาแล้วสี่งวดซ้อนนะครับ ก็มี FC หลายคนก็ว่าอยู่นะครับ เพิ่นถืกสี่งวดซ้อนนะครับ เว้นงวดหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับ เว้นว่างวด 30 นะครับ ที่เพิ่นให้ 83 ปลาตายนะครับ 083 นะครับ ก็เว้นงวดเดียวนะครับ แต่ว่างวดนั้นรู้สึกว่าเพิ่นจะให้ 30 นำเนาะ งวดนี้เพิ่นว่าฝันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นนะครับ ว่าไปหาปลากับหมู่สามคนนะครับ เลขทะเบียนรถเพิ่นคือ 5073 นะครับ 5073 ครับ หมอรวยตัดให้ครบทุกตัวนะครับ มี 30 นะครับ ตัวบักใหญ่นะครับ หมอรวยเรียกให้นะครับ ตัดให้พี่น้องนะครับ ก็เข้า 30 นะครับ สำหรับเลขน้าจอยนะครับ เข้าอีหลีนะครับ นับหนึ่งใหม่นะครับ สำหรับน้าจอยนี่เป็นงวดแรกนะครับ ที่เข้านะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ถือว่าสี่งวดซ้อนนะครับ เว้นงวดหนึ่ง งวดนี้เพิ่นเข้าอีกแล้วนะครับ 30 ครับ น้าจอยนะครับ ก็มีคลิปโค้งสุดท้ายเพิ่นนะครับ ก็ไปย้ำเพิ่นอีกทีนึงก็ยังเป็นเลขทะเบียนรถคือเก่านะครับ5073นะครับ แต่ว่าโค้งสุดท้ายสุขเราจะไม่ได้ตัด ครบทุกตัวนะครับขาด30ไปนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าพี่น้องก็ให้เรียกเอาเนาะนะครับผม แต่ว่าก็ให้ตัดดีๆก็มี30ด้วยกันนะครับสำหรับน้าจอย ก็ถือว่านับหนึ่งไหมนะครับสำหรับน้าจอยถือเลขมาแล้ว4งวดซ้อนนะครับ เว้นงวดหนึ่งนะครับเว้นงวด83พี่น้อง FC ก็ว่าอยู่เว้น83นะเพิ่นว่าครับก็แม่นจริงนะครับ หมอรวยก็เลยลงในคลิปนะครับว่าเว้นงวดหนึ่งนะครับให้มานับใหม่เพิ่นขอแก้มือใหม่นะครับก็แก้มือได้จริงๆนะครับสำหรับเลขน้าจอยเข้าเลขทะเบียน5073นะครับ แล้วมีคนพิเศษตะเลขต่องวดเลยนะครับ เพิ่นบ่เคย ขอหมอรวย30บาทจักเที่ยนะครับมาหาหมอรวย แล้วมาหมอขอแน่30ขอแน่30นะครับหมอรวยก็เลยบอกสู่ FC ฟังอยู่นะครับว่า เพิ่นบ่เคยขอ30บาทจักเที่ยนะครับเพิ่นเคยขอแต่20นะครับบ่ดอกก็กิ้งลูกพี่น้องนะครับ สำหรับน้ำเมาคนพิเศษนะครับเนี่ยนะครับ หมอรวยตัดให้30เน้นตรงๆเลยนะครับสำหรับเลขน้ำเมานะครับ น้ำเมาคนพิเศษนะครับเนี่ยครับ30นะครับ นะครับ เพิ่นก็เข้าจริงๆนะครับสำหรับน้ำเมาเนี่ย แล้วถ้าดวงไผนะครับ ให้เพิ่นมีผู้ใดมีดวงกับมักสิได้น้ำเพิ่นนะครับสำหรับน้ำเมานะครับ หมอรวยก็เป็นคนที่ ให้เราตลอดนะมานำได้ให้เราตลอดโอ้โหเราคนจริงรู้อยู่เนาะนะครับ เพิ่นให้จริงๆนะครับ30นะครับสำหรับน้ำเมานะครับ อาจจะอยากให้หมอรวยเนาะเพราะว่าหมอรวยนี่เห็นเพิ่นน้ำใดเพิ่นขอก็ให้ตลอดนะครับ เพิ่นให้30นะต้องงวดนะครับ ก็มีหลวงพ่อวัดธรรมนะครับ เพิ่นให้โค้งสุดท้ายเลยนะครับเป็นเลขเพื่อนบ้านนะครับ แต่ว่าก็เสียดายนะครับมาออกเลขไง30ของเพิ่นอีหลีนะครับหลวงพ่อวัดธรรมนะครับ เมื่อนั้นชื่อว่าเพิ่นจะให้เป็นเพื่อนบ้านนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นนะครับ เพิ่นชื่อว่าเพิ่นจะเอาเหรียญเฮ็ดนะครับแต่ว่าไปออก เพื่อนบ้านแทนนะพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นบอกว่าเพื่อนบ้านนะครับกลับมาออกเลขรัฐบาลไทย30นะครับ ก็เป็นที่เสียดายนะครับเนาะหลวงปู่จะมาบอก30แน่เนาะเนาะครับแต่บอก30ก็คือจะได้สร้างเจดีย์แล้วซอยพระอาจารย์นี่ลีนะครับหมอเราก็อยากซอยอยู่นะครับเนาะแต่ว่ามันบ่เข้า FC เพิ่นก็บ่มีโชค สมมุติก็หาเงินยากนะครับบ่เข้าเพิ่นก็อยากซอยดอกนะครับ แต่ว่ามันบ่เข้าก็ เป็นการยากจักหน้อยนะครับที่พี่น้องจะได้ซอยปู่เต็มที่เนาะนะครับผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับปู่ก็สามารถ ร่วมทำกับหมอรวยได้เด้อพี่น้องนะครับ ถึงอาจจะบ่เข้าแต่ว่าก็ถ้าผู้ใดอยากทำบุญก็สามารถทำได้คือกันนะครับติดต่อหมอรวยมานะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับก็สามารถ สร้างบุญสร้างกุศลตื้มกันซอยกันไปนะครับ ก็สิได้เจริญถือเลขหลายๆเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับพระอาจารย์วัดธรรมนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายเพิ่นแต่ว่าให้เพื่อนบ้านนะครับต้องออกตรงๆนะครับ แล้วก็มีพระอาจารย์ปริศนานะครับ เพิ่นเป็นพระอาจารย์นะครับ ที่หมอรวย เพิ่งเข้ามาติด ให้ช่องทางครั้งแรกนะครับ มาให้ทางช่องเป็นครั้งแรกนะครับเพิ่นว่าก่อนหน้านั้นเพิ่นถือ504นะครับ เพิ่นก็เลยว่าเอาเป็นอาจารย์504นะครับ เป็นอาจารย์ปริศนาใน ย่านไปซ้ำกับหมู่นะครับ ย่านซ้ำกับอาจารย์อื่นนะครับ เดี๋ยวหมอรวยจะขอเปลี่ยนนะครับ ต่อไปก็สิว่าเป็นพระอาจารย์ปริศนาเด้อนะครับ เป็นอาจารย์504นะครับ ครับงวดแรกที่เพิ่นบอกกับหมอรวยว่าเพิ่น ให้3ตัวโต๊ดนะครับ คือ504นะครับ ก็ถือ มานะครับเพิ่นว่า เพิ่น งวดก่อนเพิ่นถือ504นะครับวันนี้ก็เลยให้ทั้งช่องมาเป็นครั้งแรกนะครับ ก็เข้า30จริง ๆ นะครับ มีพระอาจารย์ให้903นะครับ แล้วก็908นะครับ รู้สึกว่า อันลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์นะครับ ถูกเป็นแสนเลยนะครับสำหรับ ถือทั้งบนถือทั้งล่างนะครับ เพราะว่า เพิ่นให้มาก903นะครับ ก็เข้า0330นะครับนอกแล้วก็908เขาก็ตัดเลนนะครับเต้าเด่น98ก็ถือทั้งบนถือทั้งล่างนะครับสำหรับอาจารย์ปริศนานะครับ504เด้อพี่น้องนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นพระอาจารย์ปริศนา504นะครับ หรือพระอาจารย์504ก็ได้นะครับ เดี๋ยวหมอรวยจะ ติดตามในทางเพิ่นมาให้พี่ให้น้องอีกนะครับ พระอาจารย์ เพิ่นให้เลขก็ถือว่าหลายคู่นะครับ เลข3ตัวนี่4คูณ4ชุดนะครับ แล้วก็เลข2ตัวนี่ประมาณ4หรือ5ชุดนะครับ แต่สังเกตแล้วพี่แต่เลขกลับเพิ่นซื้อนะครับ ให้เพิ่นให้90เพิ่นให้60สินะครับ เพิ่น30เพิ่นให้80นะครับ มันเป็นเลข พี่น้องกันเนาะนะครับ8กับ3เนี่ยก็ซ้ำตัวเดียวกันเพิ่นว่าจังซี่นะครับ มันก็เลขบ่หลายตัวเด้อพี่น้องนะครับเลขกันให้เพิ่นกันในเฮานะครับ ก็เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะครับสำหรับพระอาจารย์ ปริศนา504นะครับ เพิ่นให้ครั้งแรกสำหรับทั้งช่องหมอรวย เพิ่นว่าเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ทั้ง FC เพิ่นทั้งลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็ถือเป็นแสนอยู่นะครับแต่ทั้งบนแต่ทั้งล่าง เดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่นกำลังสร้างวัดใหม่นะครับเพิ่นเลยอยากให้หมอรวยมานำเสนอแนวทางของเพิ่นให้แน่นะครับ เป็นสะพานบุญให้เพิ่นแน่ พระอาจารย์504นะครับเนี่ยเพิ่นสิขอเปลี่ยนนะครับ เป็นพระอาจารย์504เด้อนะครับสำหรับพระอาจารย์ปริศนานะครับ เพิ่นว่าเขาทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องโอ้นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับพระอาจารย์ปริศนา นะครับ พระอาจารย์ปริศนา504นะครับ เอานะหมอรวยขอตั้งเป็นพระอาจารย์ปริศนา504ดีกว่านะ เพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ ให้เปลี่ยนไม่ดูหลายพี่น้องที่ก็จำเพิ่นบ่ได้นะครับ พระอาจารย์504นะครับ แล้วก็มีหลายท่านหลายคนนะครับที่ใกล้เคียงนะครับจังมี พระอาจารย์ เลขงานศพพอพระอาจารย์นะเพิ่นให้มา86เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขก็ออก89นะครับเป็นจาที่เสียดายคือกันนะครับ แล้วก็มีแม่กองนะครับ แม่กองนี่ให้โค้งสุดท้ายนะครับ มี02นะครับออก03นะพี่น้องนะครับ น้องนิชานะครับ คำข่าวสารครั้งแรกให้102นะครับบอก103กับเป็นที่น่าเสียดายคือกันนะครับ สำหรับน้อง นิชาหลานแม่มูนนะครับ มีแม่ติ๊กนะครับฝันเกี่ยวกับรถนะครับ เพิ่นกับเขาคือกันนะครับ93901นะครับ เรียกออก30เด้อพี่น้องนะครับหมอเลยบ่ได้ตัดให้นะครับสำหรับคลิปของแม่ติ๊กนะครับเป็นให้ครั้งแรกในช่อง ก็ถือว่าฝันแม่นเหมือนกันนะครับฝันเกี่ยวกับรถก็ไม่ดีนะครับ แล้วก็มีพระอาจารย์ลมโพนะครับพระอาจารย์ลมโพเนี่ยให้เกียรติมาทางช่องหมารวยเป็นครั้งแรกนะครับเป็นให้มา68นะครับเลขออก ให้มา68เลขออก89นะครับ6กับ9ตัวเดียวกัน ก็ พลาดนะครับแต่ว่าก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวติดตามกันไหมครับสำหรับพระอาจารย์ลมโพนะครับสุดยอดมากแล้วครับ กับมีน้ำเมาน้ำครับที่เพิ่นเขียนให้พี่น้อง FC ก็ว่าหลายตัวนะครับ เพิ่นก็เขียนหมอเลยเบิ่งกันนึงก็เป็น435หรือเป็น เบิ่งดีก็เป็น0ก็ได้เป็น1ก็ได้กันนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับเห็นว่าพี่น้องนี่ตัววงตัวนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็น หมอเลยเบิ่งกันนึงก็เป็น903หรือ503ก็เลยนะครับในเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเข้าอีกนะครับสำหรับน้ำเมาเด้อพี่น้องนะครับ นี่น้ำเมาคนพิเศษลายมือเพิ่นนะครับ นะครับก็ถือว่าเพิ่นให้โชค เป็น9ก็ได้เป็น5ก็ได้นะครับ503 903ก็ได้สำหรับน้ำเมานะครับ แล้วก็มีแม่ติ๋มนะครับ ประเทศมาลูกสาว20นะครับเลขก็ออก30แม่ติ๋มก็ใกล้เคียงคือกันนะครับงวดนี้ สุดยอดด้วยกันนะครับแม่ติ๋ม แล้วก็มีแม่กสินนะครับให้86นะครับ มันก็ออก เพิ่นให้86มันออก89นะครับเป็นหน้าที่เสียดายกันสำหรับแม่กสินนะครับ แล้วก็มีพระอาจารย์นะครับ ล่มโพนะครับนี่นะครับคลิปโค้งสุดท้ายเพิ่นนะครับ ก็68 86นะครับก็89นะครับเป็นหน้าที่เสียดายให้กันสำหรับอาจารย์ลมโพเนี่ยให้เกียรติมาทั้งช่องกับ ทั้งสองคลิปก็ถือว่าใกล้เคียงทั้งสองคลิปแล้วก็มี เลข ฌาปนกิจหน้าหมอรวยนะครับเพิ่นให้อายุเพิ่น86 ปีเด้อพี่น้องเนาะ เลขออก89เด้อนะพี่น้องที่เสียดายนะครับก็ถือว่าเลขอายุหน้าหมอรวยก็มาเต็มๆเหมือนกันนะครับ เฮาก็เสียดายน่าสิกลับนำแน่เนาะนะครับ6กับ9ก็ซ้ำตัวเดียวกันนะครับเนาะ ก็ถือว่า เข้าหลายท่านนะครับ แล้วก็หลายอาจารย์นะที่ใกล้เคียงเด้อนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกอาจารย์ที่แบ่งปันแนวทางให้พี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ หมอรวยช่วยได้พารวย หมอรวยรวยทรัพย์นะครับ แล้วก็น้องใหม่ล่าสุดของช่องหมอรวยนะครับ เนื่องจากช่องหมอรวยรวยทรัพย์มีปัญหาเรื่องการคิดเงินนะครับ หมอรวยก็เลยเปิดช่องใหม่ดีกว่านะครับ อีกเพิ่มช่องหนึ่ง แก้ปัญหาช่องหมอรวยช่วยได้แล้วก็ต้องคอยว่ากันไปนะครับ ก็มีหมอรวยชี้ช่องทางรวยนะครับ เป็นอีกช่องหนึ่งของหมอรวยนะพี่น้องเด้อนะครับ มาใหม่เด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวหมอรวยขึ้นเบอร์โทรให้พี่น้องให้เอฟซีนะครับ เพื่อเป็นผู้ที่อยากให้กำลังใจอาจารย์ท่านใดนะครับ ก็สามารถร่วมซอยเหลือได้นะครับ ผู้ใดเพิ่นบอกแม่นนะครับ อาจารย์ท่านใดแม่น ท่านใดอยากให้กำลังใจอาจารย์ท่านใดก็สามารถติดต่อผ่านเบอร์โทรหมอรวยนะครับ และไอดีไลน์เด้อพี่น้องเด้อ หมอรวยขึ้นให้นะครับ ให้โชคให้หมานกันเด้อนะครับ ในงวดนี้ งวดต่อมานะครับ สิฮอดนี่นะครับ ก็ขอให้มีโชคหมานกัน ขอขอบคุณทุกซี่ทุกท่านที่ติดตามรับชมหมอรวยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ